นกุลปิตุสูตร ขันธสังยุต กล่าวว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเภสกลาวัน ป่าเป็นที่นางยักษ์ชื่อว่าเภสกลาอยู่อาศัยอันเป็นสถานที่ให้อภัยแก่หมู่มฤคใกล้สุงสุมารคิระในภัคคชนบทนั่นนะ ก็พระพุทธเจ้าสมัยที่พระองค์ยังมีพระชนอยู่พระองค์เนี่ยไปประทับอยู่ในสวนซะส่วนใหญ่จะไปพักอยู่ในสวนอย่างเช่นถ้าอยู่ เมืองพาราณสีก็จะไปอยู่ไอ้ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะนะก็คืออยู่ในสวนสาธารณะนั่นเองนะสมัยก่อนเนี่ยสมณพราหมณ์ทั้งหลายก็จะไปพักในสวนสาธารณะของของเมืองนั้นๆเนี่ยนะ ครั้งนั้นคฤหบดีชื่อว่านกุลบิดาเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายอภิวาทแล้วก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์นี้เป็นผู้เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ล่วงกาลผ่านวัยแล้วโดยลำดับ ร่างกายกระสับกระส่ายแล้วก็เจ็บป่วยเนืองๆนั่นนะ ก็อายุก็มากแล้วนะป่วยก็มากด้วย พระเจ้าข้าก็ข้าพระองค์มิได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุทั้งหลายผู้ให้เจริญใจอยู่เป็นนิจเนี่ยนะไอ้ความที่ร่างกายก็แก่ป่วยเฒ่าเนี่ยนะ สุขภาพก็ไม่ดีเจ็บเจ็บป่วยๆเนี่ย ก็ทำให้ไม่ได้ ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเห็นภิกษุสงฆ์ที่ปกติเขาเห็นแล้วเขาเขามีความสุขใจเขาฟูเนี่ยนะโดยเฉพาะเจริญเมตตาก็ง่ายกรุณาก็ง่ายมันปกติก็เห็นภิกษุสงฆ์แล้วท่านก็เจริญใจอยู่เป็นนิจแต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีก็ทำให้ไม่ค่อยได้เห็นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดสั่งสอนข้าพระองค์ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดพร่ำสอนข้าพระองค์ด้วยธรรมะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์ตลอดกาลนานเถิดเนี่ยนะก็ขอให้พระองค์แสดงธรรมให้ฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่านั่นน่ะถูกแล้วนั่นน่ะถูกแล้วนั่นนะ อันที่จริงกายนี้ก็กระสับกระส่ายเป็นดังฟองไข่อันหนังหุ้มเอาไว้นั่นนะ แต่คือถ้าเป็นฟองไข่นะมันยังมีไอ้เปลือกเขานะมันยังหุ้มไว้บ้างนะ แต่กายของเราเนี่ยไอ้ข้างในเหมือนไข่แต่ว่าหนังหุ้มมันไม่ได้มีแข็งเหมือนกับไข่เลยนะเพราะฉะนั้นไปครูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็แย่แมลงก็เจาะได้ไข่นี่พวกแมลงเจาะไม่ได้นะธรรมดานะ พวกยุงพวกเลือดพวกริ้นพวกอะไรเนี่ยเจาะเจาะไข่ไม่ได้ แต่ว่าคนเนี่ยข้างในเหมือนไข่อะนะแต่ว่าหนังหุ้มอยู่เลยพวกนั้นเจาะได้หมดเลย ดูก่อนคฤหบดีก็บุคคลผู้บริหารกายนี้อยู่ พึงรู้ตัวได้ชัดว่า ไม่มีโรคได้แม้เพียงครู่เดียวก็จะมีอะไรเล่านอกจากความเป็นคนเขลา แสดงว่าใครที่อยู่กับร่างกายแล้วไม่รู้ว่ามัน มันไม่มีโรคเลยมันแหมดีเหลือเกินเนี่ยนะถ้าใคร่ครวญตรวจรอบคอบหมดแล้วแหมดีเหลือเกินเนี่ยนะก็จะมีอะไรนอกจากความโง่เท่านั้นแหละ ดูก่อนคฤหบดีเพราะเหตุนั้นแหละท่านพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เรามีกายกระสับกระส่ายอยู่จิตของเราจักไม่กระสับกระส่ายดูก่อนคฤหบดี ท่านพึงศึกษาอย่างนี้แหละเนี่ยนะให้คิดมานะว่าร่างกายกระสับกระส่ายก็ช่างเถอะแต่ว่าจิตต้องไม่กระสับกระส่าย คำเหล่านี้อธิบายแค่ไหนนะของเราก็จะคิดแค่แค่เรานะแต่ต้องจิตให้มันนิ่งเข้าไว้ใช่ไหม จึงชื่อว่าจิตไม่กระสับกระส่าย ของเรามีความรู้เท่านี้นะ แต่มาดูว่าอรรถะความหมายคำว่าจิตไม่กระสับกระส่ายของท่านนี่แค่ไหน ครั้งนั้นแหลคฤหบดีชื่อว่านกุลปิดาก็ชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าลุกจากอาสนะถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแล้วก็หลีกไป ก็เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรอภิวาทแล้วก็นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวกับนกุลปิตาคฤหบดีว่าดูก่อนคฤหบดีอินทรีย์ของท่านเนี่ยผ่องใสนัก สีหน้าของท่านบริสุทธิ์เปล่งปลั่ง วันนี้ท่านได้ฟังธรรมมีคาถาในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าหรือเนี่ยนะคือหมายความว่าแววแววตาเนี่ยไม่เศร้าหมองสีหน้าก็ผ่องใสเนี่ยนะจริงๆแกก็ไม่ใช่เป็นคนขาวอะไรหรอกแต่ว่าดูมันผิดปกติไปว่างั้นเถอะดูมีความสุขมากนะนกุลปิตุคฤหบดีก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญไฉน ไม่เป็นอย่างนี้เล่าพระผู้มีพระภาคเจ้าหลั่งอมฤตธรรมรดข้าพเจ้าด้วยธรรมมีคาถา ที่พระองค์บอกว่า ให้ศึกษาไว้ว่ากายกระสับกระส่ายแต่ว่าจิตต้องไม่กระสับกระส่ายให้ไปเจริญไตรสิกขาแบบนี้แหละว่ากายกระสับกระส่ายแต่จิตไม่กระสับกระส่ายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นธรรมมีคาถานี้แหมลึกซึ้งมาก ทีนี้ท่านพระสารีบุตร ก็ถามว่าพระผู้มีพระภาคหลั่งอมฤตธรรมรดท่านด้วยธรรมมีคาถาอย่างไรเล่า นกุลปิตุคฤหบดีก็เล่าให้ฟังอย่างที่กล่าวไปแล้ว ท่านพระสารีบุตรก็ถามว่าดูก่อนคฤหบดี ก็ท่านไม่ได้ทูลสอบถามพระผู้มีพระภาคต่อไปว่าพระเจ้าข้าด้วยเหตุเท่าไรหนอ บุคคลจึงชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายและเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่าย และก็ด้วยเหตุเท่าไรหนอว่าบุคคลแม้เป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายแต่หาเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายไม่ ก็แบ่งบุคคลเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งกายกระสับกระส่ายจิตกระสับกระส่าย ประเภทที่สองกายกระสับกระส่ายแต่จิตไม่กระสับกระส่าย ว่าเหตุเท่าไหร่เนี่ยจึงจะทำให้เป็นอย่างนั้นได้นะเหตุเท่าไหร่ทำให้กายกระสับกระส่ายแต่ว่าจิตไม่กระสับกระส่ายนกุลปิตุคฤหบดีท่านก็ฉลาดนะท่านบอกข้าแต่ท่านผู้เจริญ แม้ข้าพเจ้ามาแต่ที่ไกลก็เพื่อทราบเนื้อความแห่งภาษิตนั้นในสำนักของท่านพระสารีบุตรนะนะท่านก็ปฏิภาณรอบเลยนะ สาธุว่างั้นขอเนื้อความแห่งภาษิตนั้นจงแจ่มแจ้งกะท่านพระสารีบุตรเถิดเนี่ยนะ ก็ถามส่งเลยนะ อยากให้นายมาก็เลยถามเลย พระสารีบุตรก็ดูก่อนคฤหบดีถ้าเช่นนั้นท่านจงฟังจงฟังก็คือจง ประโยคะให้ดีนะอย่าไปสนใจทวารอื่นเอาทวารหูเหมือนกัน จงใส่ใจให้ดีเนี่ยนะตั้งอัตตาสัมมาปณิธิโยนิโสมนสิการนะเราจะกล่าวนกุลปิตุคฤหบดีก็รับคำท่านพระสารีบุตรท่านพระสารีบุตรก็กล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดีก็อย่างไรเล่าบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายด้วยจึงชื่อว่าเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายด้วยกระสับกระส่ายทั้งกายกระสับกระส่ายทั้งจิตเนี่ยนะเป็นยังไง ก็คือปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้สดับแล้วผู้ไม่ได้เห็นพระอริยะทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมะของพระอริยะ คือไม่มีวินัยของพระอริยะเนี่ยนะที่เรียกว่าไม่ได้รับการฝึกหัดได้รับการแนะนำจากวินัยของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษไม่ได้รับแนะนำในสัพปริสธรรม ก็เห็นรูปโดยความเป็นอัตตาบ้าง เห็นอัตตาเนี่ยมีรูปบ้างเห็นรูปในอัตตาเห็นอัตตาในรูปเนี่ยนะสรุปก็คือมีสักกายทิฏฐิในในรูปนั่นเอง เป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเนี่ยเป็นรูปรูปเนี่ยเป็นเราก็คือยึดถือรูปนะยึดถือรูปด้วยตัณหามานะทิฏฐิ ว่าเราเนี่ยเป็นรูปรูปเนี่ยเป็นของเรา เมื่อเขาตั้งอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นรูปรูปของเรา ก็ยึดในรูปเต็มที่เลยนะ ถ้ารูป ย่อมแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปถ้าเข้าไปยึดรูปอย่างเต็มที่ว่าแหมเรานะของเรานะ ชื่นชมใหญ่เลยนะดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นเสร็จแล้วถ้ามันแปรปรวนไปเป็นยังไง เพราะรูปแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงเกิดขึ้น อันนี้อย่างหนึ่งก็ผู้ที่ยึดเวทนายึดสัญญายึดสังขาร ยึดวิญญาณ เหมือนกันเนี่ยนะยึดโดยความเป็นอัตตาเป็นต้นเนี่ยด้วยอำนาจสักกายทิฏฐิ ทีนี้พอตั้งอยู่ในความยึดมั่นในสัญญาสังขาร ว่า เราเนี่ยเป็นสัญญาเราเป็นสังขารเราเป็นวิญญาณเนี่ยนะก็ยึดมั่นตั้งอยู่อย่างนี้ สัญญาสังขารวิญญาณก็แปรปรวนไป เพราะสัญญาสังขารวิญญาณแปรปรวนไป โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนคฤหบดีด้วยเหตุอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายและก็เป็นผู้มีจิต กระสับกระส่ายก็คือปุถุชนทั่วๆไปที่ใช้ชีวิตดำเนินอยู่ในวัฏฏะเป็นไปในวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนะกายก็กระสับกระส่ายด้วยจิตก็กระสับกระส่ายที่จิตกระสับกระส่ายเนี่ยนะก็เกิดจากอะไรก็เกิดจากความยึดถือใน ในขันธ์ห้าเนี่ยนะพอยึดถือในขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่เป็นอย่างที่ยึด พอขันธ์ห้าไม่เป็นอย่างที่ยึดก็เดือดร้อนนะคือปกติสัตว์ทั้งหลายทั่วๆไปก็ยึดขันธ์ห้าว่าเที่ยงบ้าง นะว่ารวมๆนะยึดว่าเที่ยงบ้างยึดว่าสุขบ้างยึดว่างามบ้างยึดว่าอัตตาบ้าง ทีนี้ไอ้ขันธ์ห้ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ยึดนะนะไปยึดมันยังไงมันก็ไม่เป็นอย่างที่ยึดหรอก พอไม่ได้เป็นอย่างที่ยึดเข้าก็ขันธ์ห้าก็อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่งามอยู่ทั้งปีทั้งชาติอยู่อย่างนี้แหละ ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นเข้าอ่ะนะมันก็แปรไปตรงกันข้ามไปอย่างที่เขายึดพอมันแปรเข้าไปอย่างนั้นเข้าก็ เกิดอะไรขึ้น ก็กระสับกระส่ายแล้วนะคือโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสก็ก็เกิดเนี่ยนะ อย่างนี้แหละพวกนี้เรียกว่ากายกระสับกระส่ายจิตก็กระสับกระส่ายกระสับกระส่ายหมดเลย อันนี้เรียกว่าวัตตะเป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้เนี่ยทุกขสมุทัยแสดงไปแล้วนะว่าเออทุกขสมุทัยเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าสายวิวัตตะบ้างอะนะสายนิโรธสัจจะ มรรคสัจกับนิโรธสัจจะเป็นยังไง คือสังเกตไว้อย่างหนึ่งว่าการศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยต้องอ่านว่า ระหว่างไหนเป็นวัตตะพร้อมทั้งเหตุเกิดที่เรียกว่าทุกขสมุทัยสัจ เพราะว่าในคำสอนนะโดยเฉพาะขันธวารวรรคเนี่ยจะแสดงสัจจะสี่เป็นหลัก บางสูตรแสดงทั้งวัตตะและวิวัตตะ บางสูตรแสดงวิวัตตะอย่างเดียวบางสูตรแสดงวัตตะอย่างเดียวเนี่ยนะก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ในสูตรนี้แสดงทั้งวัตตะและวิวัตตะ พอในวิวัตตะ คือในฝ่ายสายนิโรธกับมรรคพระสารีบุตรก็บอกดูก่อนคฤหบดี อย่างไรเล่าบุคคลแม้เป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายแต่หาเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายไม่ ดูก่อนคฤหบดีอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ได้สดับแล้วผู้เห็นพระอริยะผู้ฉลาดในธรรมะของพระอริยะ ผู้ได้รับแนะนำดีแล้วในอริยธรรมผู้เห็นสัตบุรุษทั้งหลายผู้ฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษผู้ได้รับแนะนำดีแล้วในสัพปริสธรรม ก็ไม่เห็น รูปเป็นต้นโดยความเป็นอัตตาก็คือไม่ได้มีสักกายทิฏฐิใน ในขันธ์เลยเนี่ยนะไม่ได้ถือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นเราหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นของเราไม่ได้เข้าไปยึดแบบนั้นว่าเราว่าของเราเลยเพราะอะไรก็เพราะตามเห็นตามเป็นจริงว่าขันธ์ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้นเนี่ยนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาก็เจริญปัญญาจนละคลาย ความยึดถือในอุปาทานขันธ์ห้า ทีนี้ถ้าขันธ์ห้าเหล่านั้นแปรปรวนไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยนะคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสก็ไม่เกิดขึ้นเพราะขันธ์ห้ายังไงก็แปรปรวนแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมแต่เนื่องจากท่านไม่มีอุปาทานไม่เข้าไปมีกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลพัตถุปาทานอัตวาทุปาทานในขันธ์ห้าเลยเพราะฉะนั้นโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงไม่เกิดขึ้น ดูก่อนคฤหบดีแม้นี้แลบุคคล แม้มีกายกระสับกระส่ายแต่หาเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายไม่อันนี้เป็นการกล่าวโดยสรุปนะไม่ได้กล่าวโดยพยัญชนะทั้งหมดนะนะ ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวคำนี้แล้วนกุลปิตุคฤหบดีก็ชื่นชมยินดีภาษิตของท่านพระสารีบุตรชนี้แล